บางคนไม่เคยพูดจาดีกับพ่อแม่ แต่กับคนอื่นอ่อนน้อมถ่อมตน บางคนกับพ่อแม่ตระหนี่ขี้เหนียว แต่กับเพื่อนฝูงยอมจ่ายถึงไหนถึงกัน บางคนกับพ่อแม่ไม่เคยรักษาน้ำใจ แต่กับคนทั่วไปมารยาทดีๆ บางคนมองพ่อแม่คือภาระ แต่กับคนอื่นยอมเสียสละได้ บางคนคิดว่าการบอกรักพ่อแม่มันน่าอาย แต่กับคนอื่นพูดหวานได้สารพัด บางคนมองความห่วงใยของพ่อแม่น่ารำคาญ แต่ไปวิ่งหาความห่วงใยจากใครไม่รู้ บางคนไม่เคยรู้สึกขอบคุณที่พ่อแม่ทำทุกอย่างให้ แต่ซาบซึ้งใจเวลาคนอื่นทำดีด้วยแค่เล็กน้อย บางคนไม่เคยแคร์ว่าทำให้พ่อแม่เสียใจแค่ไหน แต่ดันไปแคร์ความรู้สึกคนทั้งโลก พ่อแม่ไม่ได้มีหน้าที่รองรับอารมณ์คุณ ไม่ได้มีหน้าที่ทำทุกอย่างให้คุณไปจนวันตาย อย่าแสดงความรักเพียงเพราะอยากสร้างภาพ จำไว้ว่าต่อให้คนทั้งโลกหันหลังให้คุณ หรือมีคนตราหน้าว่าคุณเลวแค่ไหน แต่จะมีคนสองคนที่จะเข้าใจ และรักคุณในวันที่คุณไม่น่ารัก อย่าคิดได้ในวันที่ไม่มีพ่อให้ดูแล ไม่มีแม่ให้รัก เนื้อหาบทความปุ้ยพินนรัตน์ ขอพระองค์ทรงให้เราทุกคนมีความรักกับคุณพ่อคุณแม่ และดุอาให้ท่านทุกวันด้วยเถิด อามีน